อาจารย์บอกว่ากว่าจะเป็นศิลปินหมอลำให้คนรู้จักหรือโด่งดังเป็นที่ยอมรับของแฟนคลับมันต้องใช้เวลาอันนี้ถูกต้องครับ มันเริ่มต้นจากตัวเราเลยเขาคิดที่สิก้าวเขามาอยู่ในจุดเนี่ย บางที เฮาอยู่ทางนอก เฮามองเขามาเฮาอาจจะคิดว่าโอ้ มาเป็นหมอลำแล้วมันดีมันได้ มัน สวยงาม ผู้อื่นได้เฮาก็ต้องได้ อันนี้ คิดแบบนี้ไม่ได้นะครับ คุณต้องอันดับแรกเลยคุณคุณต้องทำความเข้าใจเลยว่า ลักษณะของ การใช้ชีวิตที่จะมาอยู่ในวงหมอลำเนี่ย บริบทมันต้องเป็นยังไง มันจี เราอ่ะจะต้องทำการบ้านกับตรงนี้ก่อน นะฮะ สิ่งที่สำคัญเลย การใส่ชีวิต ในวงหมอลำนี่กับการสร้างผลงานนี่ ความอดทนนี่ห้าสิบห้าสิบเลยครับ มันต้องสู้ไปพร้อมๆกัน เราอาจจะเก่งบนเวทีอย่างเดียวแต่ใช้ชีวิตหลังเวทีไม่เป็นเราก็ไม่รอดนะครับ เฮาสิคิดว่าเจ้าของเก่งแล้วเราเราร้องเพลงเก่งเราเสียงดีแล้วเราต้องมีโอกาสทันทีมันก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกันครับผม อันนี้บ่ได้ว่าวงผมเด้อแต่ว่าหมายถึงผมเห็นอาจารย์สายฝนเพิ่นโพสต์ผมก็เลยมาอยากขยายความในในมุมมองของผมเพื่อมันอาจจะเป็นประโยชน์กับน้องๆคนที่อยากเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำเนี่ย บางคนที่คิดว่าเจ้าของเสียงดีหรือมีความสามารถสูงยุคใหม่คนรุ่นใหม่เข้ามาแล้วจะได้รับโอกาสทันที มันก็มีครับ มีนี่คือเขาฟุกล่ะเขาดวงดีล่ะอาจจะมีบุญวาสนา บุญนำพาวาสนานำทรง ก้าวเข้ามาก้าวแรกกับปังเลย แต่เขาสิไปคาดหวังน้ำดวงน้ำสิ้นน้ำซาตานี่มันบ่ได้ครับ มันเขาสิไปคิดว่าชีวิตกูต้อง กูต้องสำเร็จด้วยเพราะโชคช่วยอย่าไปคิด มันต้องตั้งต้นด้วย การทำความเข้าใจก่อน ว่าเราจะอยู่ได้หรือเปล่า เฮาสิ อดทนได้บ่กับการที่ ต้อง สร้างผลงานทั้งด้านหน้าเวทีด้วยพัฒนาฝีมือการแสดงของเราด้วยและ การใช้ชีวิต หลังเวที การจัดการตัวเอง ความคิด ความคิดความรู้สึก มันสัมพันธ์กันไปหมดครับ อาจารย์เพิ่นโพสต์ได้ดีอีหลีครับ บางคนเห็น เข้ามาในวงการหมอลำแล้วประสบความสำเร็จเลยอันนี้ คือเฮาก็อย่าคิดว่าเฮา เฮาสิสำเร็จคือเขาเด้เพราะว่าดวงวาสนาชะตามันบ่คือกัน แต่ว่าสิ่งที่มันแน่นอนที่สุดคือ การที่เฮา รัก ใจเรารักจริงๆนะฮะแล้วเราพร้อมที่จะสู้จริงๆแต่เฮาคิดว่าสิปักหลักกับอาชีพนี้ เราจะเข้ามาฟันฝ่า ปัญหาอุปสรรคเริ่มจาก ปัญหาแรกเลยคือปัญหาความคิดของเราเองนี่แหละ เฮาต้องคล้อง สติปัญญาแล้วเฮาต้องโฟกัสให้มันถูกจุดแล้วก็ฝ่าฟันไป ต้องสร้างผลงานอยู่ตลอดพัฒนาฝีมืออยู่ตลอด